สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่หน้าห้าง MPK นะทุกคนมาอัปเดตรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บรรยากาศสกายวอล์คแยกปทุมวันนะทุกคน โอ้โห อันนี้ยามแรงๆประมาณทุ่มครึ่งนะพี่น้องทุ่มครึ่ง โอ้โหเบิ่งคนก็ยังหลายนะพี่น้องเต็มนักท่องเที่ยวเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเนี่ยทุกคน ขนาดมันมืดนะทุกคนคนก็ยังหลายนักท่องเที่ยวก็ยังเต็มนะทุกคน โอ้โหพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีดี นี่พี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวก็หลายหลายเห็นบ่ ดึกดื่นปานนี้นะพี่น้องเขาก็ยังมาถ่ายรูปมาอัปเดต โอ้โห พี่น้องเอ้ย ทำไมมันหลายแห้งคน สุดยอดอีดี นี่ทุกคนเอ้ย ชาวต่างชาติเขามาถ่ายรูปมาอัปเดต จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์นะทุกคน โอ้โห เต็มเลยนะทุกคน ปาโท ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองกสิพาทุกคนท่าน เดินลงไปตาม ถนนเนาะพี่น้องปาโทรถหลายหลาย รถหลายแห้งทุกคน มองนี่มันสิเป็นแยกนะทุกคนโอ้โห รถติดแอกเลย ทั้งขึ้นทั้งล่องนะทุกคนเต็มเลย มองนี่ก็สิเป็นแยก สี่แยกปทุมวันนะทุกคนเดี๋ยวบ่าวทองก็สิลงบันไดฮะ ลงบันได เบิ่งเอาพี่น้อยเบิ่งเขาตกแต่งประดับประดา เพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่นะทุกคน โอ้โหเบิ่ง รถติดรถเต็มเลย บ่าวทองก็สิมารีวิวมาอัปเดตทางเดินเท้านะทุกคน ความสะอาดความสวยงาม ถนนคนเดิน ของเมืองไทยของประเทศไทยนะทุกคนโอ้โหสาวนักเรียนก็เต็มเลยทุกคน ตอนนี้บ่าวทองก็สิ มาอัปเดตมารีวิวถนนเนาะพี่น้อง ฟุตบาททาง คนเดินนะสิมุ่งหน้าไปทาง สยามพารากอนนะทุกคน โอ้โห พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ แสงไฟสว่างไสวไฟแสงสีนะทุกคนโอ้โห สวยงามอลังการ สว่างไสว ไฟ เบิ่งทีวีก็มีแต่จอใหญ่ๆ คน เต็มเลยนะทุกคนเขาประดับประดา อันนี้ก็เป็นรถเมล์ รถโดยสารประจำทางนะทุกคน โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้องจอทีวี จอทีวีมีแต่จอใหญ่ๆนะทุกคน เบิ่ง ทางนั้นก็ทางเป็นซอยเข้าไป มีแต่คนเต็มเลยพี่น้อง ส่วนด้านหน้าพุ่นก็จะเป็น ห้างสยามสแควร์นะทุกคน โอ้โห ยอดเลยดี เบิ่งพี่น้องเลย จอทีวีมีแต่จอใหญ่ๆนะทุกคน อันนี้คือรถประจำทาง เต็มเลยพี่น้องคนขึ้นคนลง คนก็หลายหลายเลย รอขึ้นรถบัสกัน โอ้โหคนเต็มเลยพี่น้องคนหลายหลาย เบิ่งเอาทุกคนเลย นักท่องเที่ยว เยอะแยะมากมาย หลายประเทศที่เขาเข้ามาเที่ยว ประเทศไทย โอ้โหคนเลย บ่อยากพรรณนาเลยประเทศไทย นี่แหละคือประเทศกำลังพัฒนานะทุกคนเบิ่งทางนั้น มีแต่ห้าง เบิ่งไฟนะโอ้โหพี่น้องเอ้ยเขาแบบ เขาเปิดทั้งวันทั้งคืนเลยนะไฟเนี่ยเขาบ่ได้ประหยัดไฟเด้อทุกคน เบิ่งเอาทั้งวันทั้งคืน นี่เบิ่งแต่เสานี่ก็ยังมีจอทีวี จอ LED มีทุกต้นมีทุกเสาทุกคน โอ้โห เบิ่ง สว่างไสว หลากหลายหลากสี พี่น้องเอ๋ยทุกคนเลย บ่ทองเห็นบ่ทองก็สะออนบ่ทองเห็นบ่ทองก็ อ่อนซ่อนนะทุกคน พวกเบิ่ง ข้างหน้าพี่น้องไฟความงามอันนั้นคือ ห้างสยามนะ สยามพารากอนความสวยความงามคนนี้คน ตกแต่งด้วยไฟแสงสี ไปพี่น้อง พวก บางคนก็หลายหลาย คนขึ้นคนลงคนข้ามไปข้ามมานะทุกคน อายา พี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาตกแต่ง เพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วทุกคนเอ้ยตกแต่ง ไฟความสวยงาม เบิ่งเอานี่ทางหน้าพี่น้องเอ้ย มีแต่ไฟเขาตกแต่งไฟแสงสี โอ้โห พี่น้องเอ้ย รถก็หลายหลายเต็มเลยพี่น้องคุณ คน บีบแต่ สุดยอดเลยทุกคนเลย แต่งไฟสวยงาม ประดับประดาพี่น้องเอ้ย ความสวยความงาม โอ้วัยรุ่น วัยรุ่นสร้างตัวทุกคนมอไซค์ ป๊าดโธ่ หลายแห้งอีหลีทุกคน สุดยอดอลังการ สุดยอดอีหลี ตอนนี้บ่าวทองก็มาฮอด หน้าห้างสยามเลยเด้อทุกคนสยามพารากอน โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้องนี่ เขาเฮ็ด น้ำตก เป็นแบบธรรมชาตินะทุกคนแต่ บ่แม่นธรรมชาตินะคนเฮ็ดเอานะคนสร้างเอานะทุกคน นี่เป็นน้ำตกนะ ทุกคน ก็เฮ็ดได้จังไดนี่ทุกคนเด้ เย็นเย็นทุกคนเลย นี่น้ำตก น้ำมันไหลลงมาทุกคน โอ้โห นี่แหละประเทศกำลังพัฒนาพี่น้อง เขาเฮ็ดเขาสร้างเขาทำ เขาพัฒนา อย่างบ่หยุดอย่างบ่หย่อนนะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคนเลย ป๊าด นี่พี่น้องเบิ่งความสวยความงามที่เขาตกแต่งนะพี่น้องสวย สวยงามอลังการมากๆเลยทุกคน โอ้โหอันนี้คือทางขึ้นนะทุกคน บันไดขึ้นนะ ป๊าดโธ่เบิ่งเขาตกแต่งสวยงาม เบิ่งเอาพี่น้องอยู่หน้าห้างนะ มันที่มีน้ำตกนะทุกคนอันนี้เป็นห้างนะทุกคนเป็นห้างไปเฮ็ดเป็นน้ำตกโอ้โหแบบธรรมชาติเลยอะ ธรรมชาติสุดๆแต่ มันอยู่ห้างนะทุกคน เขาเฮ็ดได้จั่งใดวะนี่ เบิ่งเอา นี่ ดอกไม้ก็งามงาม ดอกไม้ไฟนะทุกคน ความสวยความงาม โอ้โห พี่น้องเอ้ย บ่น่าเชื่อว่า อันนี้เขาเฮ็ดประดับประดา จะฮอดปีใหม่แล้วนะทุกคน ตกแต่งประดับประดา นี่ต้อนรับปีใหม่นะทุกคน โอ้โห น้ำตก สวยงามอลังการมากๆ ทุกคนเลย สุดยอดอีหลี ไปทุกคน โอ้โห มีน้ำตกเสยนี่แหม โอ้ เข้าใจเฮ็ด เข้าใจสร้างเว้ยเฮ้ย สุดยอดอีหลีทุกคนเลย คนข้างบนคนก็หลายหลาย ป๊าด สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอดอีหลี สวยงาม นี่ ดอกไม้ ความงาม ความอลังการนะทุกคน ป๊าด พี่น้อง ความสวยความงามนะพี่น้อง เขาประดับประดาตกแต่งเพื่อต้อนรับปีใหม่นะทุกคน โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอด ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ สวยงามพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกะสิลาทุกคนเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามเนาะ สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองแหน่เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ